100% ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนในรอบ 30 ปี
โอ้
ใช่แล้วตอนนี้ที่โคราชเนี่ยท่วมไป 19 อำเภอแล้วคุณผู้ชม แม่น้ำยมก็ล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชนเหมือนกันนะครับ อันนี้คือภาพมุมสูงของน้ำในอ่างเก็บน้ำบึงกระโตน อยู่ในอำเภอประทายนะครับ นครราชสีมา เรียกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 1 ใน 23 แห่งของนครราชสีมาจะเห็นว่าพื้นที่ 3,700 ไร่ น้ำเต็มความจุไป 100% เรียบร้อย หลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวัน เป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีที่เป็นแบบนี้ไม่คุ้นตาชาวบ้านกันมาก่อนเลย เพราะว่าปกติแล้ว อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ได้ชื่อว่าเจอแต่ภัยแล้งฮะ
ค่ะ
น้ำแห้งขอดมาอย่างยาวนาน แต่ปีนี้เต็มแบบ 100% เลย
อืม
มีอยู่ช่วงปี 2560 นะคุณผู้ชมช่วงเดือนสิงหาคม ตอนนั้นเนี่ย ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะฮะเคยไปตรวจราชการ แล้วสั่งการในการแก้ปัญหาภัยแล้งของบึงกระโตนมาแล้วนะครับในการประชุมครม.สัญจรที่นครราชสีมา สั่งขุดลอกสั่นเสริมแนวคันดินเพื่อที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ได้มากขึ้น กลายเป็นว่าปีนี้ฝนตกปริมาณมากต่อเนื่องกันหลายวันน้ำจากเคยแห้งแล้งเต็มความจุไปเรียบร้อยท่านผู้ว่าโคราชคุณวิเชียรจันทรโณทัยบอกว่าตอนนี้อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 11 แห่ง มีน้ำเกินความจุ 100% จากทั้งหมด 23 แห่ง ภาพรวมของนครราชสีมาตอนนี้มีน้ำท่วมขัง 19 อำเภอจาก 32 อำเภอ พื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมไป 90,000 ไร่นะฮะ แล้วมีคลิปวิดีโอคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนี่ ชาวบ้านเขาช่วยกันกู้มอเตอร์ไซค์ถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวพัดตกลงไปในฝายนะฮะ เห็นไหมมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์แล้วคือมอเตอร์ไซค์จมลงไปเลยคุณผู้ชมฮะ
โอ้ คือ ถ้าเราดูข้างบนคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เชี่ยวมากขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันน่าจะเชี่ยวมากนะคะ
นี่ขึ้นมาละ โอ้ดูสิฮะเห็นไหม
จมไปหมดเลย
แล้วน้ำมันค่อนข้างไหลแรงมากตรงนี้คือบ้านนาตาหินนะครับหมู่ 9 ตำบลหนองระเวียงอำเภอพิมายนครราชสีมาเป็นฝายน้ำล้นอยู่ตรงท้ายหมู่บ้านน้ำแรงมากฝนมาตกหนักมาหลายวันอย่างที่เราทราบกันและเป็นจุดรองรับมวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยสกาดของอำเภอห้วยแถลงที่มาตามคลองชลประทานคือจริงๆชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ครับฝายน้ำล้นเนี่ยระยะมันประมาณสัก30 เมตรน้ำมันท่วมสูงถึงครึ่งเมตรเลยนะฮะน้ำรุนแรงมากแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันขับผ่านค่อนข้างลำบากเคยเกิดวัยรุ่นเนี่ยมีขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วผ่ากระแสน้ำไปฝ่ากระแสน้ำไปจมหายมาแล้ว4คันก่อนหน้านี้ก็ยังเคราะห์ดีเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยกระโดดหนีกันได้ทันนะฮะก็ไม่มีใครได้รับอันตรายแล้วฤดูน้ำหลากแบบนี้เตือนประชาชนเลยคนใช้รถผ่านเส้นทางนี้โดยเฉพาะรถเล็กไม่ควรจะวิ่งฝ่ากระแสน้ำเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำขึ้นมาได้อีกนะฮะ แล้ว โซนพิมายเนี่ยก็คือว่ามันเป็นจุดรับน้ำไงของจากหลากหลายอำเภอของนครราชสีมา ไปดูที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างนะครับ แม่น้ำยมที่ไหลมาจากทั้งสุโขทัยทั้งพิษณุโลกแล้วก็ลงมาสะสมกันในพื้นที่อำเภอสามง่ามของจังหวัดพิจิตรวัดที่สถานีวัดน้ำที่อยู่ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอสามง่ามระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่5เมตร12เซนติเมตรแม้ว่าจะยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่1เมตร60เซนติเมตรนะฮะแต่ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าการระบายน้ำลงมาจากจังหวัดทางด้านบนของสุโขทัยกับพิษณุโลกนะครับในพื้นที่หมู่1บ้านจระเข้ผอมตำบลรังนกอำเภอสามง่ามเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเป็นแอ่งกระทะนะฮะและแม่น้ำยมก็ล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชนไปแล้วแบบนี้ครับ30หลังคาเรือนน้ำสูงอยู่ประมาณสักครึ่งเมตรโดยเฉลี่ย ทางคุณชวลิตฉลอมผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่12บอกว่า น้ำลุ่มเจ้าพระยาในตอนนี้มีปริมาณน้ำเหนือจากปิงวังยมน่านและก็สแกกรังนะครับที่ไหลมาสู่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาสูงเกินเกณฑ์เก็บกักปกติเพราะฉะนั้นจะต้องบริหารจัดการน้ำให้สอดรับกับสถานการณ์ก็ต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาแบบขั้นบันไดก็คือค่อยเป็นค่อยไป ตั้งแต่ 18 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะฮะ ไป มาปรับเพิ่มจาก 1,799 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมาเป็น 1,848 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีช่วงเช้า 6 โมงเช้าวันนี้เพราะฉะนั้นระดับน้ำท้ายเขื่อนที่อำเภอสัพพยาก็จะต้องสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ประมาณสัก 16 เซนติเมตรแต่ว่าสูงขึ้นมา 16 เซนเนี่ยยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่2 เมตร 31 เซนติเมตรนะฮะ
ใช่ค่ะ